ถ้าเป็นช่วงหน้าฝนเนี่ยต้องขี่อย่างระมัดระวังเลยนะครับเนี่ย นะฮะที่ไหนมีเซเว่นที่นั่นเจริญนะทุกคน พระบรมธาตุเจดีย์ที่เราจะขึ้นไป เราสามารถขึ้นชั้น1ชั้น2ทุกคนเจดีย์ เข้ามาใกล้ๆนี้องค์ใหญ่มาก นะเมื่อเข้ามาเสร็จแล้วก็จะมีป้ายบอกฮะคลิปนี้ผมจะพาทุกคนมาที่พระบรมธาตุเจดีย์ศรีนครินทร์ที่ดอยแม่สลองนะฮะซึ่งอยู่ด้านหลังของเราสร้างขึ้นเพื่อเฉลิมพระเกียรติครบ 90 พรรษาของสมเด็จย่านะฮะขึ้นไปดูนะฮะเราสามารถขึ้นไปไหว้ชั้นบนสุดของเจดีย์ได้สามารถมองเห็นวิวของหมู่บ้านดอยแม่สลองได้อย่างงดงามเลยทุกคนวิวสวยมากถ้ามาช่วงหน้าหนาวเนี่ยก็จะเห็นหมอกเนี่ยลอยผ่านไปลอยผ่านมาแต่นี่ฮะมาช่วงต้นๆหน้าฝนไปทุกคนเดี๋ยวผมจะพาทุกคนเนี่ยเดินเที่ยว รอบๆพระบรมธาตุเจดีย์ตรงนี้แล้วก็ขึ้นไปด้านบนนะฮะด้านบนเจดีย์ไปทุกคน วิวสวยมากทุกคน พระบรมธาตุเจดีย์ที่เราจะขึ้นไป เราสามารถขึ้นชั้น1ชั้น2น่าจะประมาณชั้นที่เป็นสีทองทองนะฮะที่จะมีผมไม่แน่ใจว่าชั้นสีทองทองว่าชั้นกลางตรงนี้ฮะที่จะมีเหมือนกับเป็นอะไรสักอย่างนะครับผมไม่รู้ฮะเดี๋ยวต้องขึ้นไปดู ทุกคนเจดีย์ เข้ามาใกล้ๆนี้องค์ใหญ่มาก นะเมื่อเข้ามาเสร็จแล้วก็จะมีป้ายบอกฮะ กรุณาถอดรองเท้าด้วยนะฮะ อันนี้ก็พื้นเปียกระวังลื่นอ๋อช่วงหน้าฝน ก่อนเราจะเข้าไป ด้านในเจดีย์นี้เราต้องถอดรองเท้าก่อนนะครับทุกคน โอ้ย ด้านในเย็นมากทุกคน เนี่ยอันนี้ก็จะเป็น ประวัติความเป็นมาของพี่น้องชาติพันธุ์นะผู้อพยพพึ่งพาพระบารมีของพระมหากษัตริย์ไทยนะอันนี้ก็จะเป็นความเป็นมาของชาติพันธุ์นะที่อพยพมาพึ่งพระบารมีของพระมหากษัตริย์ไทยไทยใหญ่หรือฉานนะเป็นกลุ่มชาติพันธุ์ในตระกูลภาษาไทยซึ่งเป็นกลุ่มชาติพันธุ์ขนาดใหญ่อันดับ2ของพม่านะส่วนมากอาศัยในรัฐฉานประเทศพม่าและบางส่วนอาศัยอยู่บริเวณดอยไตแลงชายแดนประเทศไทยพม่านี่ก็เป็นประวัติคร่าวๆนะครับทุกคน องค์ เหมือนจริงของสมเด็จย่านะครับทุกคน ด้านหน้าที่ผมบอกว่าเห็นหมู่บ้านดอยแม่สลองเนี่ยเกือบทั้งหมู่บ้านหรือว่าเห็นวิวทิวทัศน์เนี่ยสวยงามมากทุกคน 3 2 1 ไปนะทุกคน โอ้ยสวยงามจริงๆนะฮะที่เรามานะครับทุกคนนะฮะเราขี่รถมอเตอร์ไซค์ตามสันเขานู่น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 นะอ้อมดอยอ้อมอะไรขึ้นดอย คดเคี้ยวมากทุกคนแล้วก็เส้นทางที่จะขึ้นมาพระบรมธาตุตรงนี้ก็จากหมู่บ้านด้านล่างนะฮะ จากหมู่บ้านแม่สลองด้านล่าง ขึ้นมาที่พระบรมธาตุตรงนี้ ผ่านทางคดเคี้ยวและทางชันเนี่ยประมาณ3 กิโล 4 กิโลครับทุกคน แล้วก็ทางที่เรามานั้นก็จะมีจุดแวะพักให้เราเนี่ยชมวิวพระอาทิตย์ตกพระอาทิตย์ขึ้นนะมีตรงนั้นโอ้ยสูงมากทุกคน ที่ตรงนั้นนะที่ผมขี่รถมาเนี่ยเราสามารถมองวิวของ ประเทศเพื่อนบ้านได้ เพราะว่าเขตตรงนี้ยังเป็นเขตติดต่อระหว่างชายแดนนะฮะ ไปเดี๋ยวผมจะพาทุกคนนี้ขึ้นไป ด้านบนกัน น่าจะขึ้นไปชั้นหนึ่ง ชั้นหนึ่งชั้นสองน่าจะประมาณชั้น3ครับทุกคน ผมไม่ได้มานานแล้วน่าจะประมาณ 2-3 ปีแล้วแหละทุกคนมันรู้สึกว่าด้านบนนี้จะเป็นที่เก็บอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ โอ้ย โอ้โหทุกคนมาตรงนี้ก็ เห็นวิวทิวทัศน์สวยงามอีกแล้วครับทุกคน โอ้โห อันนี้เราอยู่ที่ชั้น2ของพระบรมธาตุเจดีย์นะครับ สูงมาก เนี่ยเดี๋ยวเราจะขึ้นไปชั้น3ตรงนี้นะครับทุกคนที่เป็นที่เก็บอะไรสักอย่างหนึ่งนะซึ่งผมก็ไม่รู้เหมือนกันเดี๋ยวเราขึ้นไปดูด้านบนพร้อมกันเลย นะวิวชั้น2ก็จะเห็นภาพความสวยงามเหมือนเมื่อกี้เลย เดี๋ยวเราเดินชมวิวรอบๆก่อนนะครับทุกคนชั้น2ทางขึ้นนะอันนี้จะเป็นวงกลมแบบนี้นะจะเหมือนวงเวียนขาลงลงตรงนี้ แล้วก็ขาขึ้นก็อ้อมขึ้นตรงนี้แล้วก็ ตรงนี้ก็จะเป็นโซนร้านขายของนะครับทุกคน ถ้ามาเที่ยวก็มาแวะซื้อของนะของฝากเป็นกระเป๋าถักเป็น กำไล นะมีขายร้านแถวนี้นะฮะ ก็นักท่องเที่ยวช่วงนี้ก็ดูเงียบมากเลยครับทุกคนไม่ว่าที่ไหนก็แล้วแต่ เหมือนกับยังไม่คึกคืนนะฮะถ้าช่วงหน้าหนาวหรือว่าฝนตกสักน้อยสักเล็กน้อยเนี่ยอาจจะทำให้สถานที่ที่เป็นป่าธรรมชาติอะไรแบบนี้มีนักท่องเที่ยวมาเที่ยวเยอะขึ้นครับทุกคน ตอนนี้ก็ ต้นหน้าฝนแล้วครับทุกคน ถ้าฝนตกเนี่ยอย่างที่ผมบอกเลย คือจะเห็นหมอกเนี่ยคือไม่ต้องรอให้ถึงหน้าหนาวครับหน้าฝนเนี่ยก็จะเห็นหมอกบางๆลอยมาปกคลุมตอนนี้ที่ผมมาถ่ายเป็นเวลา 4 โมงเย็นนะครับทุกคน เป็นเวลา 4 โมงเย็นถ้าเป็นช่วงหน้าหนาวที่ผมมาตอนปีก่อน2 ปีก่อนหรือว่า3 ปีที่ผ่านมาเนี่ย ตอนนั้นผมมาช่วงหน้าหนาวก็จะ4 โมงเนี่ยเริ่มมืดครึ้มแล้วแล้วก็มีหมอก เหมยอะไรเนี่ยลอยปกคลุมเราอยู่นะครับทั้งที่ ด้านล่างเนี่ยถ้าเราลงไปเนี่ยแสงแดดจ้าเลยแต่ด้านบนดอยเนี่ยช่วงหน้าฝนเนี่ยหมอกครับทุกคนสวยงามมากเยี่ยมเลย ไปเดี๋ยวเราขึ้นไปชั้นบนกัน อันนี้ก็จะเป็นพระศรี สมเด็จย่านะครับสมเด็จย่า สร้างพระบรมธาตุนี้ตั้งแต่ปี 2539 นะครับเพื่อเฉลิมพระเกียรติครบ 90 พรรษาของสมเด็จย่า อันนี้ก็จะโอ้ มีพระสังฆราช เนี่ย เจ้าใหญ่นายโต มาร่วม เหมือนกับ อะไรนะ ยกฉัตรใช่ไหมครับยกฉัตรขึ้นบน พระธาตุ ภาพตรงนี้ก็จะเป็นภาพการยกฉัตรขึ้นนะครับ ที่มีสมเด็จพระสังฆราชเนี่ย มายกนะฮะ อันนี้ก็จะเป็นภาพ แต่ก่อนนี้ก็จะเป็นป่าดอยเป็นอะไรใช่ไหมครับแล้วก็ นี่ฮะ ไปทุกคนเดี๋ยวเราขึ้นไปชั้นบนกันดีกว่า เนี่ยนี่ไงแป๊บหนึ่งครับสมเด็จย่า อ๋อสมเด็จย่าวางศิลานะครับ นะฮะ วางแผ่นศิลา ทุกคนเดี๋ยวเราขึ้นไปชั้นบนกันชั้นบนนี้ก็จะเริ่ม แคบลงนะฮะบีบตัวลง หอมอะหอมเหมือนกลิ่นดอกไม้กลิ่นธูปเทียนอะไรด้านบนนะทุกคน เริ่มแคบแล้วนะครับทุกคนที่เราขึ้นมา เพราะว่าด้านบนเจดีย์นี่ ด้านบนเจดีย์เนี่ยจะแคบนะด้านล่างจะกว้างแล้วก็ด้านบนก็จะค่อยๆบีบตัวเป็นปลายแหลม กลิ่นนี้ยังอยู่ในความทรงจำเมื่อ 2-3 ปีที่แล้วที่ผมมานะครับทุกคน ผมได้กลิ่นนี้เลยมาปีนี้ ถึงเวลาจะผ่านไปผมก็ยังได้กลิ่นนะ ที่หอมเป็นกลิ่นหอมเหมือนกับกลิ่น ดอกไม้ธูปเทียนอะไรอย่างหนึ่งเลยครับทุกคน เนี่ยฮะ ผมให้ทุกคนดูเลยนะครับ เดี๋ยวผมประวัติน่าจะเขียนอยู่ฝั่งด้านนี้หรือเปล่า การกราบบูชาพระบรมสารีริกธาตุและพระ พุทธปฏิมากร ไม่มีดอกไม้นะมีแต่กลิ่นมีแต่ดอกไม้ไฟ แต่ผมได้กลิ่นมากลิ่นดอกไม้ธูปเทียนที่หอมสดติดจมูกเลยครับทุกคน ส่วนนี้ก็จะเป็นตู้เติมบุญนะฮะหรือว่า ตู้รับบริจาคนะฮะก็สามารถสแกนผ่าน QR code ตรงนี้นะฮะเพื่อร่วมทำบุญแล้วก็หรือมาหย่อน ตู้นะเพื่อร่วมทำบุญสถานที่แห่งนี้ก็ จะเป็นวัดนะฮะวัดที่อยู่ด้านล่างคอยดูแล ก็จะมาเปิดปิดประตูนะเปิดประตูปิดประตูของ เจดีย์นะทุกคนสังเกตไหมฮะ ที่เราอยู่ตรงนี้อยู่ในเจดีย์นะครับอยู่ด้านบนของเจดีย์อยู่ส่วนด้านบนของเจดีย์ แล้วก็ที่ตรงนี้ เขียนไว้ว่าคาถากราบบูชาพระบรมสารีริกธาตุ พระสารีริกธาตุพระบรมสารีริกธาตุ น่าจะเป็นกระดูก ของ เดี๋ยวผมหาข้อมูลแป๊บหนึ่งนะครับทุกคน เนี่ยฮะอันนี้ก็ เป็นเจดีย์สร้างครอบด้านในแล้วก็มีไฟประดับสวยงาม แล้วเลยด้านไปด้านบนน่าจะเป็นฉัตรแล้วนะครับทุกคน ภาพใหญ่ๆเลยขยายใหญ่ๆนะฮะของการก่อสร้างพระบรมธาตุเจดีย์ตรงนี้นะครับทุกคนก็นี่เป็นการยกฉัตรขึ้นนะครับ นะยกฉัตรขึ้น ได้เดินลงมาที่ชั้น2แล้วนะครับเมื่อชั้นบนเมื่อกี้ สัญญาณโทรศัพท์ไม่มีเลยตรงนั้นนะฮะเมื่อเราลงมาชั้น2เนี่ยสัญญาณโทรศัพท์เต็มเลย พระบรมสารีริกธาตุนะฮะหมายถึง กระดูก ของพระพุทธเจ้าหรือพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะฮะที่ตั้งอยู่ด้านบนนะฮะเป็นกระดูกของพระพุทธเจ้า ไปทุกคนเดี๋ยวผมจะพาทุกคนเนี่ยลงไปแล้วก็ไปที่เป็นศาลาตรงนั้นนะฮะ ว่าศาลาตรงนั้นมีอะไรแป๊บหนึ่งฮะผมชี้ถูกไหม ถูกแล้วเนี่ยศาลาตรงนี้นะฮะ เป็นอะไร เดี๋ยวเราเข้าไปดูด้านในกัน ไป แสงแดดจ้ามากทุกคน 4 โมงกว่า นะฮะบรรยากาศ ต้นไม้เขียวชอุ่ม ถ้าช่วงหน้าฝนนี้ก็จะเป็นไอหมอกคอยปกคลุมเลยนะฮะ เป็นไอของหมอก ส่วนบันไดตรงนี้ไม่ได้ขึ้นไปไหนนะฮะบันไดตรงนี้ก็จะ ขึ้นไปที่ลานจอดรถด้านบนนะฮะสำหรับรถยนต์หรือว่าเป็นรถยนต์เนี่ย จอดไว้ด้านบนนะฮะด้านบนก็จะมีลานกว้างๆส่วนด้านล่างนี่ก็มีที่รองรับแค่ ไม่กี่คันเองนะฮะ บรรยากาศงดงามมากทุกคน สวยงามจริงๆ เนี่ยครับทุกคนเห็นบันไดตรงนี้ไหมฮะบันไดตรงนี้ก็สามารถอยู่ด้านล่างนะฮะด้านล่างตรงหมู่บ้านตรงนั้นสามารถเดินขึ้นบันไดมาตรงนี้ก็ได้ถ้าเป็นรถมอเตอร์ไซค์หรือว่ารถยนต์เนี่ยต้องอ้อมประมาณ 3-4 กิโลนะฮะถ้าจะเดินขึ้นมาก็น่าจะมีทางเข้าแล้วก็ขึ้นมาตามขั้นบันได เดินขึ้นมาตามบันได ก็เมื่อผมขี่รถมาเมื่อกี้ก็จะมีนักออกกำลังกายนะคอยเดินออกกำลังกายขึ้นขึ้นลงลงนะฮะ รถไม่เยอะนะฮะแล้วก็บรรยากาศก็ธรรมชาตินี่ครับทุกคนตอนนี้เราก็มาถึง ตรงศาลาที่เราเห็นแล้วนะฮะ ตู้รับบริจาค นะการแต่งกายก็จะมีป้ายบอกเลย ห้ามแต่งกายโป๊เปยนะใส่ชุดให้มิดชิด สาธุ องค์สวยมากครับทุกคน นะ องค์สวยมาก ก็ ส่วนตรงนี้ ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับทุกคนก็จะสิ้นสุดของ บริเวณพระบรมธาตุเจดีย์นะฮะ ตอนกลางคืนเนี่ยก็จะเห็นเป็นไฟ แสงสีนะฮะส่องสีเขียวสีฟ้าสีม่วงนะฮะ ส่องกระทบกับ นะเจดีย์ ก็จะมีไฟตั้งอยู่4จุดนะจุดนี้ส่องขึ้นไปจุดนู้นส่องขึ้นไปจุดนี้ส่องขึ้นไป เนี่ยโอ้โห ทางชันอยู่นะครับทุกคน ทางไม่ใช่ เล่นๆเลย ตอนขาขึ้นมานี่ก็โหดขาลงนี้ค่อนข้าง ที่สบายนะ โอ้โห แสงบรรยากาศยามเย็น ที่พระบรมธาตุเจดีย์ศรีนครินทร์นะครับ โอ้โหวิวตอนเย็น แสงแดดยามเย็นนะก็จะมีผู้คนขึ้นมาถ่ายรูปนะฮะตรงที่เป็นถนน ลาดยางสีดำๆแล้วก็ถ่ายรูปกับร่มต้นไม้ที่ดูสวยงามเนี่ยทุกคนแป๊บนึง วิว โอ้โห วิวสวยงามมากครับทุกคนนะฮะ ก็ลงมาถึงด้านล่างแล้วนะฮะหมู่บ้านที่อยู่ด้านล่าง นะฮะก็จะเป็นทางสามแยก ตรงนี้เลย อันนี้ก็จะเป็นหลักกิโลนะ ดอยแม่สลอง0 กิโลนะอยู่ตรงนี้เอง ตรงนี้ก็เป็นตลาดเช้าดอยแม่สลองนะก็จะมีแม่ค้าพ่อขายเอาของมา ขายกันนะ อันนี้น่าจะจัดแค่ช่วงตอนเช้านะตอนเย็นก็ปิด นะ ของขาย ริมทาง ตอนนี้เรายังอยู่ที่หมู่บ้านแม่สลองอยู่นะทุกคน โอ้ยมีร้านโทรศัพท์นะ มีร้านโทรศัพท์มีเซเว่นครบหมดครับที่ดอยแม่สลอง มีร้านพิซซ่าด้วยครับทุกคน อันนี้ก็เป็นห้องพักสบายดี โอ้ย เป็นวิถีชีวิตที่เรียบง่ายมากนะฮะวิถีชีวิตที่แตกต่างกันออกไป นะ ลงมาด้านล่างก็จะมีความเจริญนะฮะ โอ้โหมีความเจริญมากนะฮะทุกคนเซเว่นดอยแม่สลอง นะฮะที่ไหนมีเซเว่นที่นั่นเจริญนะทุกคน โอ้โหหมู่บ้านดอยแม่สลองนี้ก็ประชากรเยอะเหมือนกันนะครับอุ้ยรูปวาดสวยงามมาก นะเก็บชา อันนี้ร้านขายข้าวสาร บรรยากาศวิถีชีวิตร้านขายของเล่น โอ้โหวาดรูปเหมือนมาก ร้านชา โรงงานชาฉิงหยางเอาโอ้โหใบชาตากในนั้นครับทุกคน โอ้ยกินชา อุ้ยกินชาตอนที่เขียวๆอยู่มันก็กินฝืดๆยังไงไม่รู้ครับทุกคน ตรงนี้ก็สวยงามเหมือนกันนะครับทุกคน โอ้โห แม่วิวสวยงามจริงๆมีสระน้ำด้วย ครับทุกคนตอนนี้เราออกจากหมู่บ้านดอยแม่สลองแล้วนะครับทุกคนนี่ ถ้าเป็นช่วงหน้าฝนเนี่ยต้องขี่อย่างระมัดระวังเลยนะครับเนี่ย แต่เจ้าถิ่นเท่านั้นนะฮะที่ จะ ฟุตฟาดฟุตฟาดได้นะฮะส่วนผมนี่ นานทีปีหนมาครั้งฮะฟุตฟาดฟุตฟาดไม่ได้ฮะ ไม่งั้นรถล้ม โอ้โหทางชันแบบนี้หน้าฝนก็อันตรายเหมือนกันนะครับเนี่ย โอ้โห พื้นที่การเกษตรของชาวบ้าน ร้านอาหารก็จะมีเรียงรายตามข้างทาง โอ้โหทุกคน ทางชัน และบรรยากาศสวยงาม อ๋อส่วนตรงนี้ก็เป็นโรงเรียนนะ โรงเรียนบ้านกลาง ส่วนตรงนี้ก็เป็นไร่ชานะครับทุกคน นะไร่ชาเป็นขั้นเป็นขั้น มีสองฝั่งทางนะทุกคน ด้านตรงนี้ก็เป็นไร่ชาเหมือนกัน ตรงนี้ก็ไร่ชา สวยงามจริงๆไร่ชาทุกคนครับตอนนี้ผมก็อยู่ที่ไร่ชา101นะครับทุกคนผมจะพาทุกคนมาดู โอ้โหไร่ชา วิวสวยงามมากครับทุกคนอันนี้ชาน่าจะเก็บยอดอ่อนหมดแล้วนะฮะขอลงไปดูหน่อย ต้นชาครับทุกคน กว้างมากพื้นที่แถบนี้ อุ้ยเป็นชาหมดเลยแล้วก็ตรงนั้นน่าจะเป็นพื้นที่ที่ชาวบ้านนะกำลังจะ ถางเพี้ยวปลูก พืช ผักพืชไร่นะฮะ ไปทุกคนเดี๋ยวเราออกเดินทางกันต่อนะครับทุกคนไป ธรรมชาติครับทุกคนด้านหน้านี้ก็เป็นตลาดอาแหมนะครับทุกคน บ้านอาแหมตลาดอาแหม แล้วก็ด้านในที่เข้าไปก็จะเป็นหมู่บ้านนะส่วนด้านหน้านั้นก็เป็น ตลาดที่อยู่หน้าหมู่บ้านนะครับทุกคน โอ้ยปลูกผสมผสานกับต้นไม้ใหญ่ครับทุกคนด้านล่างที่เห็นสลับเป็นต้นเล็กๆนั้นน่าจะเป็นต้นกาแฟครับทุกคน โอ้โห บรรยากาศยามเย็นครับทุกคน